ค่ะกะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็กลับมาพอกับเจข้ามสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะวันนี้เจข้ามสามตัวเต็งกับสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องราวความฝันกับน้องหมวยเนาะค่ะกะน้องหมวยนี่ได้ยินว่าน้องหมวยนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะเพิ่นฝันเห็นคนผูกคอตายเนาะค่ะ ความฝันของน้องหมวยสิเพิ่มเติมแบบใดเนาะค่ะเราก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้องหมวยพร้อมๆกันค่ะไปค่ะ
สวัสดีค่ะน้องหมวยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องหมวย สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องหมวย
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องหมวยค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ทางทีมงานก็ได้เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของน้องหมวยเนาะค่ะน้องหมวยก็เป็นอีกบุคคลหนึ่งค่ะท่านผู้ชมที่ฝันแม่นค่ะ ทางทีมงานได้ยินข่าวค่ะก็บ่รอช้าค่ะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมบ่รอช้าค่ะ ก็เลยพาท่านผู้ชมนี่มาติดตามเรื่องราวความฝันของน้องหมวยน้องหมวยฝันว่าจั่งใดเว้าให้ท่านผู้ชมมาฟังหน่อยค่ะ
ฝันว่าจังไหน
ฝันว่าจั่งใด
ค่ะ
น้องฝันว่าจังไหน
เริ่มเลยค่ะ
ฝันว่าลางเที่ยก็ย่างเก็บผัก เก็บผักกฐินเนาะกฐิน
ค่ะ
ค่ะ
อือ นี่ล่ะ
ค่ะ
นักกันถินเนาะทักกฐิน
แม่น ก็สิย่างเก็บมากินกับตำบักหุ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
พอดีก็สิย่างไปฮอดกกกะละ
ค่ะ
แล้วก็พอดีเห็นผู้ชายย่างไป เห็นเชือก
ค่ะ
เห็นเห็นเห็นสนเสือกก่อนบ่
แม่น
เสือกลากดินอยู่บ่
ก็บ่ยากปานใด
หิวเอาบ่
หิ้วเลย
ถือเสือกไป เสือก
แม่น
อืม ค่ะ
แล้วก็ ผู้ชายก็ก็สิยังจักปี สิ
ได้
สิเฒ่า
สามสิบบ่
บ่
เฒ่ากว่าหั้น
แม่น สิมาห้า
สี่สิบห้าสิบนี่บ่
ห้าสิบสองหรือห้าสิบสามนี่ล่ะ
ค่ะประมาณกลางคนเนาะ
ค่ะค่ะ
แม่น แล้วก็ มี มีคนหนึ่งน่ะย่างไปนำก้น
ค่ะ
มีคนคนหนึ่งย่างนำก้น
เออ
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายย่างนำก้น
ก็บ่แม่นลูกสาวบ่หรือว่าน้องล่ะ
ประมาณประมาณว่าน้องเนาะ
แม่น น้องก็
ย่างไปน้ำก้นบ่
ยัง ส่ำจักปีจะ เอ้ย ป. ห้าหรือ ป. หกนี่ล่ะ
อ๋อค่ะ
อืมประมาณนั้น
แม่
เป็นผู้หญิงเนาะ
แม่นผู้หญิง
ก็น่าสิเป็นลูกสาวเนาะค่ะเนาะ
แม่น
บัดนี้จั่งใดต่อน้องหมวย
แล้วก็พอดี อั่น น้องนั่นกำลังเห็นเชือกสี สีแดง
ค่ะ
เสือกสีแดง
อ๋อค่ะ
แม่น แล้วก็ร้องหั้นนะ
ค่ะ
ร้องว่า อืมซื้อหยังดอก
ร้องชื่อออกมา
ซื้อของกินน่ะเออซื้อจริงขึ้นน่ะ
อืม
อ๋อ
อืม
โอ้ค่ะ
น้องผู้หญิง
ค่ะ
ห้องใส่ยานี่อ้ายอิหยังหรอกอ้ายนี่จะอ้ายอ้ายอ้ายนี่นะ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าจำบ่ได้เนาะ
เออ ได้ยินว่าอ้าย
แม่
ค่ะ
อ้าย
อ้ายอยู่
ค่ะ
ตอนนั้นน้องอยู่จังได
น้องก็
บ่น้องผู้ฝันนี่อยู่อยู่หม่องใดวะ
น้องหมวยอยู่หม้องใดคะ
เออน้องมวยนั่นอยู่หม่องใด
น้องมวยอยู่ในกุกบักกระถิง
ค่ะ ยืนอยู่อยู่ต้น
อยู่ยืนอยู่กกกฐิน
แม่
กฐินค่ะ
บ้านนี้
จอบ
จอบเบิ่ง
แม่จอบมึง
แอบ ๆ เบิ่งอยู่หลังต้น
อืม
แม่
กฐิน
ค่ะ
แม่ก็จะขึ้นนี่ล่ะเออเนี่ยเดี๋ยวคือกกนี่ล่ะเนาะ
อ๋
อืมก็แอบ
จอบมึง
อแอบ
ค่ะแอบ
เออ
เบิ่งอยู่
แอบเบิ่ง
เบิ่งค่ะ
แม่
ค่ะ
จั่งใดต่อน้องหมวย
พอดี พอดีน้องเพิ่งเอิง
อืม
อ้ายอ้ายนี่ล่ะ
เออ
อืม
สองเทื่อหรือสามเทื่อนี่ล่ะ
ค่ะ
อืม
เอออ้ายอ้ายอย่าเด้อ
อ๋อ
อ๋อ
โอ้
อืม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีอืมยายบ่ยายกับอืมใครกับจูงจูงแขนจูงไม้นี่ล่ะ
ค่ะ
อืม
เออ
ซักกระเซ้าบ่
แม่
อืม
มีผู้เฒ่า
ก็บ่ ก็เฒ่าก็บ่ไหนก็บ่เฒ่าปานใดดอกสิมาจักปีล่ะ
ค่ะ
เออ
ก็เอิ้น
เออลูกน่ะนะ
เอิ้นลูก
เออ
แม่
ค่ะ
พอดีนี่ก่อนนะ
ก็เลยผูกก่อนบ่ค่ะ
แม่
โอ
โอ
โอ้
เอิ้นบ่ทันบ่
้ค่ะ
แม่เออมาทาง
มีผู้เฒ่าเอิ้นว่าอย่าผูกสิ
เออก็
เออกะ
ว่าสิบ่
อืม
บ้านนี้ก็ผูกก่อน
นี่ก็ แม่
โอ้ผูกก่อน
อืม
ตอนนั้นน้องมวยเห็นบ่ตอนผูก
ก็เห็น
จอบเบิ่งแม่นบ่
ค่ะ
แม่จอบมึงอยู่
ค่ะ
แต่แต่พักเก็บอยู่ในมือ
ผักกำอยู่ในมือ
พัก
แม่
น้องหมวยค่ะค่ากำพักอยู่ในมือเนาะค่ะ
เออ
ผ้ากำผักอยู่ในมือเนาะ
แม่ก็
ค่ะ
ก็ใครแนวบ่ว่างนะเขา
อ๋อ
ค่ะ
ว่างก็จังไดดอก
ค่ะ
ในในความฝันนั่นบ่
แม่
กำผักผักเนียนอิงติ้ง
ค่ะ
แม่เออคือนี่ล่ะนี่ล่ะเออนั่นซ้ำนี่แล้วนี่
อื
ค่ะ ค่ะ
ม
มัดอืม
สั่นบ่ค่ะ
สั่งก่อน
อ๋อ
ย้าน
สัญญาณ
ยา
อ๋อ ย้าน
แม่
ผูกผูก
อืม
ก็ต้อง
ใส่กับ ผูกใส่กับต้นผักกฐินนั่นเลยบ่น้องหมวย
บ่
ผูกใส่ไส
อืม
ต้นต้นหยังเพิ่นผูกใส่
ต้มยังนะเรื่องเขาขีดยัง
ต้นยาง
ยาง
ต้นยางที่เขาก็กรีด
แม่ต้นยางก็ดัง มันก็ดัง
อื
งาไป
โอ
ม
ทางพุ่นนะเอ
โ
ค่ะ
อ
้
อ้งามันเดออก
ค่ะ
แม่งก็ใครในงาใหญ่
อื
ค่ะ
งาน้อยก็ก็พอดีอะ
ม
ค่ะ
หักนะ
อื
ค่ะ
อืมงา
ม
แม่
ต้นต้นที่เขา
ใหญ่ผูกใส่งาใหญ่เนาะ
ก็สิ
กรีดกับ
สิว่างาซ้ำนี่ก็สิหักแล้วเนาะ
ฮัก
ค่ะ
อืมค่ะ
อืมฮัก
แต่ต้นยางต้นนั้นก็ง่ายใหญ่เติบเนาะ
มันก็ใหญ่เติบอยู่ดอก
อืม
ค่ะ
ก็สิแม่น
เอาเอาซ้ำผีบ่
จนรับน้ำหนักคนได้แล้วเนาะน้องหมวยเนาะนี่นี่นี่ซ้ำใหม่ตัวอยู่ข้างหลังนี่บ่
แม่ก็สิ ห้า ห้าสิบสามปี
เฮ
โอ
อืม
าห้าสิบสามปี
้ห้าสิบสามปี
คนที่ผูกคอตายน่ะ53ปี
แม่น
ค่ะ
ห้าสิบสามปี
เห็นเห็นตอนผูกนี่เป็นจั่งใดน้องหมวย
น้องน้อยย่านบ่จังซี่นะ
ก็สิ
หน้าตาเป็นตาย่านบ่
ก็ดิ้นออกมานี่นะ
โอ
ลิ้นจุกปาก
โอ้ดินออก
้
ดิ้น
แม่น
มา
จนออกเลย
ผูกข้อดินออกมา
ดิ้น เอ๊ะก็ดิ้นให้ล่ะ
โอ
โอ้คือกัด้ดินเลย
ค่ะ
แม่นคือหมารถเหยียบหมาจึงก็
กระดิ่นออกจังซั่นเนาะ
ดิ้นออกเลย
แม่ดิ้นออกมาเลยนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็เห็นแต่หยังก็ตาน่ะ
ตาสวก
ตาเหลือก
โอ้ตา
ตาเหลือก
ตาเหลือกออกเลย
เดือกตาเดือก
โอ
แม่นเหลือก้ขึ้น
ขึ้น
ค่ะ
ดิดินออกมา
ค่ะ
อืม
แต่ว่าน้องหมวยนั่นสั่นบ่
ก็
สั่น
ก็สั่งอยู่
ค่ะ ย้าน
ก็เห็นก็สั่งแต่หัวใจ
เต้น
ใจใจเย็นแต่บ่
เต้นจึกจักจึกจักเลยบ่
ค่ะ
แม่น
ค่ะ
หัวใจหักว่ำเลยบ่น้องหมวย
อู้ยข้างนี้จักเฮ็ดหยังบ่ได้นะ
โอ
ค่ะ
ต้กใจแห้งเนาะ
ค่ะ
เออตกใจ
แต่ว่ามือหนึ่งนี่กำ แต่ว่ามือก็สั่น
จั่งซี้นะ
มือมือข้างนี้สั่น
แม่ สั่ง
โอ้เพิ่นน่ะ
สั่นหานิ้วสิบ่
แม่น
โอ
โอ้
้
มือหนึ่งมือข้างหนึ่งกำผัก
ค่ะ
มือข้างหนึ่ง
แม่น
กำมือหนึ่ง
สั่นจั่งซี้
แม่นจั่งซี้
สิกำพักมือหนึ่งสิสั่น
โอ้
อืม
ยืนแอบอยู่ต้นผักกฐินแต่ว่าคนที่ผูกคอตายไปผูกคอตายอยู่ต้นยาง
แม่น แม่น
งายางงาบักใหญ่เลย
แม่นก็งาสิแม่น
ค่ะ
ความผิดบ่งา
ค่ะค่ะ
ค่ะ
บาดนี้คาดว่าผู้หญิงที่เอิ้นใส่ผู้เฒ่านั่นเป็นแม่เพิ่นบ่
คิดว่าแม่เพิ่นบ่
หรือเป็นไผ
แม่หรือว่าแม่ใหญ่นี่ล่ะ
โอ้
ค่ะ
อาจจะเป็นแม่ใหญ่ก็ได้หรือแม่ก็ได้น้องหมวยก็บ่จักเนาะ
แม่ แม่
อืมค่ะ
ก็เห็นแต่มัดขึ้นจะมัดจั่งใดดอกผมเพิ่นนี่ล่ะ
อื
อืม
อืม
ม
สีหยังผมเพิ่นค่ะ
มันสิออกคือสี
ขาวขาว
สีคือของมึงนะ
อืม
อืม ค่ะ สีน้ำตาล สีน้ำตาล
แม่นแต่
สี
แต่
ทอง
แต่บ่น้ำตาลแรงใด
ๆอืม
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ ถ้าให้น้องหมวยตีตัวเลขนี่น้องหมวยสิตีเป็นตัวใด มักตัวใดในความฝัน
โอ้สิเอามือน้องหมวยย่านแม่นบ่
แม่
ยกขึ้นห้า
โอ้ ย่านยกขึ้นหานิ้วจังซี่
แม่ แม่
มือข้างหนึ่งก็กำ
ท่านก็กำ
กำ
กำ อืม
โอ้เบิ่ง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 ท่า
อืมอืมอืมค่ะน้องไว้กำเนาะ
น้องหมวยเฮ็ด กำ
อื
กำนี่อื้อ
ม ค่ะ
น้องหมวยสิเอาตัวใดกำ
ศูนย์บ่
ห้าสูง
ห้า
ห้า
เออ
ศูนย์
ศูนย์
น้องมวยว่าหา
ห้าศูนย์ห้า
อืม
ศูนย์ค่ะ
ศูนย์
สูงห้าก็ได้
ค่ะ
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 ค่ะค่ะ
บัดนี้
50 05
บัดนี้อายุน้องหมวยนี่จักปีค่ะ
สามสิบปี
อื
สามสิบปี
ม 30 ปีเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อายุน้องหมวย 30 ปีค่ะท่านผู้ชมก็เอาเป็นว่าตัวเลขที่น้องหมวยมักตีให้ก็คือเอาท่านี่เนาะน้องหมวยเนาะมือยกขึ้นหาแล้วก็กำกำปั้นข้างหนึ่งกำผักกะเสกอยู่
แม่แม่ แม่
ผักกฐินอยู่นั่นล่ะเนาะ
แม่ก็เกือบ
ก็คือศูนย์
เกือบนะเกือบเกือบว่าง
อ๋อค่ะ เกือบว่างแต่ว่ามือกำแน่นเลย
แม่กำแหน่งอยู่
การยกขึ้นเลยบ่
ก็เลย อืมค่ะก็เลย
ยกข้างหนึ่ง
ก็
ลองลองไว้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอีกเบิ่งเฮ็ดเฮ็ดจังไดก็มือเฮ็ดจังไดก็
กำ
ยกยกสองข้างขึ้นมาเลยค่ะ
โอ้
ยกมืออีกข้าง
ยกยกให้
ตอนนั้น
หนึงมา
เออ
ท่านผู้ชมฟังในท่ากำโอ
เออเฮ็ดจัง
เออ
ค่ะ
ซั่นเนาะ
โอ้
้ก็เลยตีเป็นตัวเลขให้
นี่
แม่น
50มักบ่น้องหมวย50นี่
ก็มักคือกัน
อืม 50ค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
อายุน้องหมวย 30 ปี ส่วนอายุผู้ชายคนที่ผูกคอตายนั่นก็คือ 53 ปีเนาะน้องหมวยเนาะ
แม่นห้าสิบสามปี
ค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นเรื่องเล่าวความฝันของน้องหมวยค่ะ เพิ่นก็เป็นผู้ฝันแม่นอีกผู้หนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะที่นำเรื่องเล่าวมาแบ่งปันในมื้อนี้น้องหมวยเพิ่นก็ทั้งเว้าทั้งยามทั้งเหือแตกล่ะค่ะท่านผู้ชม ความฝันแบบน่ากลัวแฮงเนาะน้องหมวยเนาะกะทางทีมงานก็ขอขอบคุณน้องหมวยที่แบ่งปันตัวเลขล่ะค่ะเรื่องเล่าวความฝันแนวทางเนาะน้องหมวยเนาะขอบคุณค่
แม่น
ขอบ
ะ
ค่
คุณค่
ขอบคุณค่ะ
ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของน้องหมวยเนาะค่ะน้องหมวยนี่เพื่อนฝันเห็นคนผูกคอตายเนาะค่ะท่านผู้ชม เพื่อนฝันเห็นคนผูกคอตายน้องหมวยนี่เพิ่นไปเก็บผักมากินกับตำบักฮงเนาะค่ะ ไปเก็บผักกระถินมากินกับตำบักฮงเพิ่นก็เห็นคนผูกคอตายค่ะ ตัวเลขของเพิ่นก็ห้าศูนย์เนาะค่ะห้าศูนย์อายุคนตายกะห้าสิบสามเนาะค่ะ อายุน้องมวยกับสามสิบปีเนาะค่ะสิบหกตุลาสองห้าหกหกค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ